มาพี่น้อง บั้งไฟบิน เฮ็ดหมูใส่บุญมื้อนี้
เออ ปาดหมู
แซ่บเด้
ฮอดขาตุ้ยมัน เออ
หมู 100 กว่าโลนี่แหละ บ่หยาบ
มีด
จุ๊หนังขี้ฮาด พี่น้อง คือเสือฮ้องไห้ล่ะ เอาส่วนนี้ของมัน ส่วนนี้
เดี๋ยว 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 ไปกินก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่น้อง
ข้อยพัฒนาเนี่ย โอ้ย
หนังขี้ฮาด เอ้ย
ข้อยก็เข้าใจเจ้าอยู่
ความจำเป็น
จุ๊หนังขี้ฮาด
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อเดี๋ยว
ข้อยสิบ่ตี
เด้ ข้อยออกวุธให้เลย
ข้อยย้านมันค้างโดนซื่อๆ ข้อยย้านมันอยู่โดน ข้อยเลยตีซื่อ ตามจริงสิบ่ตี
หนังขี้ฮาด
ซุมแทงข้างนี่ได้
คล้ายๆ เสือฮ้องไห้พี่น้อง
ได้หลายกว่าแทงมันข้ออีก
ข้อยย้านมันโดนซื่อๆ ข้อยเลยเหมาะมันซื่อๆ ตามจริงบ่ได้เหมาะนี่ แทงมัน มันใช้เวลา
แล้วปอกออกมาโลด เออ
อย่าว่ามีดแหลมตัว อย่าว่ามีดลงยันต์มาผมนี่ ธรรมดา
ลงยันต์
กินจักตัวแล้ว
เออ
ครับ มันยังอีก อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อื้อหือ
เจ๋วเลย โอ้ย
ครับ
มันยังมันนี่
หนัง ก่อนเลย
ใจบ่
ตับหวานพี่น้อง
ถือว่าถือกระถามเล่าหุ่นตัวเราเป็นผู้แทน
ว่ามึงว่าเพิ่นแทงถือบ่
โอ้บัด
บ่นั่นแซ่บ
ฮะ
คน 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 คน
เสีย มึงเสียบ่
ตับงามงามพี่น้อง
มึงเสียขวดหนึ่งบ่
น่ะ
ถืออยู่บ่
ถือกันนอกพุ่นน่ะ
ของแท้
พ่อแม่มัน
เออ ตอนมันทุบเด้
อึกอึก
นี่ดีมัน
ตอนอึกอึกนี่มันถือดิ
โอ้ เดี๋ยว แสดงว่ารู้จักเติบอยู่ เดี๋ยว
เอาระดับฝีมือแล้วมือแรงสิออกพูดให้ซะเด้อ
หนังขี้ฮาดกับตับหวาน
ขั้นบ่รู้ บ่รู้จุด
เอ้า มาแม่อีตา
หนังขี้ฮาดกับตับ
มายำ ยำหู ยำหู
เพราะได้เคลียร์กันอยู่ได้เนี่ย เนี่ย ผู้สาวร้องเพลงน่ะ รับต้าน รับต้าน เฮ้ย มากลับมาบ้านน่ะป่วย
ของแท้บ่
ของแท้ ของแท้
บอกมึงก็แล้วได้เลยล่ะนั่น เรื่องเข้ามึงว่ะ
อันนี้แล้วว่ามันนี่ละ
ตอนนี้เขามาออกมาสั่งไว้แล้ว เออ เรามาสั่งไว้แล้ว ไปเฮียนแตนเด้อ นะ เราบอกไว้แล้ว
เดี๋ยววันนี้ก็แซงโทษมาอีก
ไป ไป
ออกไปเบิ่งนำเขาหมู่นี่เด้อซั่น
ใส่ตัน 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 สวยๆ
ใส่ตันแซ่บๆ เนี่ย